เป็นตัวนี้แล้วก็ แอนนาเบล วันนี้เดี๋ยวจะไปคลองโอ่งอ่างกันนะครับ มาเล่นำทางแล้ว เนาะอยู่ๆก็โดนมาม่าบอกว่าเฮ้ยวันนี้เราไปลองคงไปเดินคลองโอ่งอ่างดีกว่าครับคลองโอ่งอ่างนี่ก็คือแถวๆบริเวณสะพานเหล็กนะครับ ที่ตอนณปัจจุบันนี้ก็ โอ้เฮียนเตียนแล้วเนาะทำซะสวยเลยนะครับ ถ้าเป็นเอ่อพวกคอเกมนะครับ ก็จะรู้จักกันดีเลยนะฮะคอเกมคอหุ่นโมเดลกันพลาเนี่ยนะฮะก็จะรู้จักกันดีแล้วต้องไปซื้อกันบริเวณนั้นนะสมัยแบบผมเด็กๆนี่ไม่เคยพลาดแม้แต่ โอ้โหนาทีเดียวที่จะคิดถึงสะพานเหล็กนะอยากไปมากอยากไปมาก นะฮะเดี๋ยวลองไปดูครับว่าตอนนี้เป็นยังไงแล้ว อะไรไปไหนครับ อยู่ในแท็กซี่ วันนี้จะพาไปคลองโอ่งอ่างใช่ป่ะ วันนี้ไปเดินอะไร เวนิสเวนิส เวนิสนะคงเป็นเวนิสเมืองไทย
เขาเพิ่งเปิดมา
แต่ปาว่าอารมณ์แบบอัมสเตอร์ดัมอัมสเตอร์ดัม
ต้องไปดู
ต้องไปดู
ตื่นเต้นเหรอ
อาม่าอยากไป <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่หลาน
จบที่ จบที่ เอทีเอ็มเคลื่อนที่นี่เอง
<laughs>
อาม่าอยากไป
อ่าตอนนี้เราก็อยู่ตรงแถวแถวสมัยก่อนมันเป็นเมอร์รี่คิงใช่ แต่ตอนนี้เป็นเมกะพลาซ่านะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยแหละที่เขาเอาพวก กันพลาพวกหุ่นโมเดลมาขายพวกเกมอะไรก็จะมาอยู่ในนี้แล้วล่ะนะมาเลชอบเห็นไหมมาถึงก็เป็นแต่ง
นี้เป็นช่วงคริสต์มาส
ธีมคริสต์มาส decoration กัน มาเล่ควบกวางเรนเดียร์ดูทำหน้า
เลย
อ่าเย่
เจ้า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 
เหรอ อ่ามาเล่เดินเองเลยป๊าป๊าอ่า
เดิน วะ
walk โอเค นี่วันนี้เดินตัดตอนนี้ก็เดินตัดเข้าซอยซอยหนึ่งไปเลยนะ โอเค พอเข้ามาปุ๊บโอ้สว่างสวยเลย สวยงาม ว้าว สวยมาก ทำดีนะเนี่ย แต่ผมว่ามันดูเป็นอารมณ์อัมสเตอร์ดัมนะ ของเนเธอร์แลนด์นะ ว้าว
ค่ะ
อืมทางเดินเลียบทางเดินเลียบคลองอะนะครับผม แต่ว่าสินค้าเนี่ยที่เห็นนะ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยสินค้าที่เห็นก็จะเป็นพวกอารมณ์หุ่นโมเดลของเล่น เกมอาหารมี เอมีสกูตเตอร์ ว้าวมีจิตรกรรมด้วยนะ ไป เดี๋ยวเราพาเดินชมต่อนะครับ ดูสิบรรยากาศดีมากเลยนะครับคนเดินเยอะมากเลยเพราะว่ามันช่วงอาจจะเป็นช่วงวันหยุดด้วยนะครับของกินเพียบ ของเล่นขนมเกมนะฮะ หุ่น โมเดล อ๋อมีพายเรือด้วยเหรอ อ๋อมีพายเรือด้วย อืม อืม เป็นตัวนี้แล้วก็ แอนนาเบล <laughs> ดูสิมาเล่กลัวเปล่า อืม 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 ไม่กลัวเหรอ <laughs>
ใช่เพราะคลองคลองนี้ดังมาก ดังเพราะว่าเมื่อวาน
สอนมีเรือด้วยสอน
มันก็ยังไม่ค่อยดัง
มีเรือ
ของเรานะคะ
แม่หลบมา หืมเออ สอนให้มาเล่เลย
ปีด้วย
อืม นี่แหละครับที่ว่าเวนิสเนาะ
มันเหนื่อยมันเหนื่อยอยู่ช่วงนี้เหนื่อย
อ๋อไม่อ๋อไม่มีมีทั้งมีมีมีทั้งแบบ ไม่มีแคนูของอ่ามีของสำหรับผู้โดยสารเราเองด้วยแล้วก็เนี่ยสำหรับพวกกองระบบคลองเนี่ยเขามาเก็บขยงขยะด้วย
เอาเอาเดี๋ยวขอเสียงปรบมือต้อนรับนักร้องรับเชิญ มีนามสกุลไหมฮะนามสกุลนะ ป๊อปกระปุกกระปิ๊กนะครับผม
เหมือนแบบว่าให้พายเอง ตอนแรกนึกว่าจะแบบมีคน
มาแล้ว มาแล้วลูก เซฮายยัง บ๊ายบาย
ให้ให้ให้เดี๋ยวเรามาเชิญรับชมพิเศษนะคะ
โบ อะไรอยากเล่นไหมลูก
สองฟากฝั่งมันแบบว่าดู
ป๊าป๊า
สวยงามจริงๆนะ
นะ มีดนตรีสดเลย
มาแล้ว
อ่ะบ๊ายบาย อ่ะเต้นโยก
แต่จะแวะซื้อ
ถ้วยหนึ่งแบ่งกัน
ข้าวโพดอบเนยนะมาเล่น่าจะชอบ
อาม่าไปเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน น่ากินนะ นี่มียี่สิบห้าสามสิบครับลองดูได้ เราให้มาเล่กินนะถ้วยเล็กพอละยี่สิบห้า
เอาหวานไหมคะ
เอาหวานน้อยครับ
หวานน้อยนะคะ ปกติใส่สองช้อนนั้นเป็นช้อนเดียวหรือช้อนครึ่งดีคะ
เอาช้อนเดียวช้อนเดียวเนาะช้อนเดียวพอละ
อร่อยหวานน้อย นมอะไรเป็นปกติเลยใช่ไหมคะ ทำได้เออจริงๆเอาแค่นมอย่างเดียวก็ได้นะ
เสร็จแล้วน่ากินมาก มาแล้วนี่ก็น่ากินลูก เอาไหน เอาข้าวโพดแม่ โอ้ลุยชอบข้าวโพด
อ่าอ่าอ้ำอ้ำ
อันนี้ยี่สิบห้าไม่เลือกได้มันมียี่สิบห้าสามสิบ
โอ้ อะไรไหมยัมมี่
อืม
ยัมมี่ จะยู
อืม เดินมาจนถึงสุดถนนอีกฝั่งหนึ่งละเดี๋ยวกะว่าคงจะเดินข้ามไป เดินฝั่งนู้นอ่าซูเปอร์แมนก็มา
ถ่ายรูปกับซูเปอร์แมนหน่อยไหมฮะ
ไม่ โอ้โหมันมีสี่ฝั่งเลยนะฝั่งนู้นด้วยนะครับ นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ที่เมื่อกี้เราเดินมานะครับแต่ตอนนี้เราจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นก่อนเพื่อจะเดินฝั่งตรงข้ามคลองอะ ฮะ อ่ะตกลงเอานี่เหรออ๋ออีกฝั่งหนึ่งดีกว่าเพราะว่าฝั่งนี้ก็คนเยอะนะฮะ อย่างนี้ นี่ก็คือตัวเมกะพลาซ่าที่เมื่อกี้เราจอด เราจอดแท็กซี่อยู่เงี้ยนะ อ่ะฝั่งนี้ดูเงียบสงบหน่อย อ๋อฝั่งนี้ก็เป็นย่านของทานเลยเป็นร้านอาหารนะครับร้านอาหารอาจจะเป็นร้านอาหารอันโด่งดังอะนะครับ นะดูสิ สถานีสะพานหันนะครับเมื่อกี้เดินผ่านร้านก๋วยจั๊บมา อืมตรงนี้คึกคักเลยเพราะว่าของกินเยอะมาก อาจจะเป็นถนนเส้นยาวๆนะครับ ขายอาหารไปเลย ก็พอดีเดินมาถึงจุดนี้ครับเรียกอาม่าโฮเทลนะครับก็มีวัยรุ่นวัยรุ่นเข้าไปเยอะนะครับเพราะว่าตรงบริเวณนี้เขามีพรมแดงภายในนะครับน่าจะเป็นจุดเช็คอินหรือจุดถ่ายรูปสำหรับวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน
อาม่าถ่ายรูป
ฮะ โอ้ย่านโคมแดงนะครับเรียกว่าย่านโคมแดงเหมือนอัมสเตอร์ดัมเลยนะครับ อืมสวยจริงๆ โอ้มีประวัติของสะพานหันนะครับตรงจุดบริเวณด้านนี้ด้วย เราทำเสื่อนะครับให้ทานอาหารกัน ระหว่างทาง อือหือกุ้ง โยง <laughs> ปลากัดเหรอลูก Fighting fish <laughs> ด็อกกี้มาเล่
มาเรียกเพลงนี้ลูกเพลงเพลง
มาเล่เราไปเต้นเร็วเฮ้ยอาม่าไปไหนแล้วสอน
อ่ะเต้น
เคยฟังว่าเพลงนี้ เหมือนไม่เคยฟังนะเพลงนี้มาเลยอ่ะเคยฟังเหรอ
แล้วหนูแม่ร้องให้ฟังประจำ
เหรอ
มาแล้วยังไม่มันมาแล้วยังไม่มัน
<laughs>
พูดถึงถ้าเกิดเรานั่งอย่างนี้อ่ะ เราซื้ออะไรมากินกันได้ไหม
มาเลยชอบเพลงมาเลยครับ ไปแล้วให้ทุนการศึกษาพี่ด้วย ส่วนตัวเองไม่มีทุนการศึกษาเลย ไปใส่กล่องครับลูก อ้าวโดนบังซะงั้น อ่าเห็นแล้ว <laughs> เยอะเห็นคนสวยไม่ได้ เต้นด้วย เดี๋ยวเรากินข้าวลูก นั่งฟังเพลงไปด้วยเนาะ อ่าพอดีไปซื้อของมาครับผม ก็เหลือของประมาณนี้ครับ <laughs> พอดีคนมันเยอะจริงๆก็อาหารไม่ค่อยจะเหลือแล้วไปปุ๊บก็หมดไปเหลือก็หมด อืม อืม น้องกำลังมันเลย มาเลยครับ เธอทิ้งกันไปกับภาพบรรยากาศนี้นะครับผมตอนนี้เราทานอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับบ้านแล้วล่ะ มามี art gallery หรือเป็น street art นะครับตรงนี้ และภาพบรรยากาศ คลอง อันสวยงามนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าที่นี่ก็คือคลองกรุงเทพนะ ในช่วงชีวิตของเราก็ได้เห็นนะครับภาพความสวยงามของคลองในกรุงเทพ โอกาสหน้าเราจะไปที่ไหนกันอีกลองติดตามนะครับผม วันนี้ราตรี สวัสดิ์นะครับ ขากลับครับพามาเล่นั่งตุ๊กตุ๊กนะครับ กลับจากพาหุรัตน์ ตรงวัดตึกนะ เรากลับจากวัดตึกกับสำเร็จนะครับ เป็นครั้งแรกของมาเล่เลยนั่งสามล้อ มาเล่ครับสามล้อตุ๊กตุ๊กเป็นไงลูก ชอบเปล่า มืดเลย มืดเลย ตุ๊กตุ๊กนั่งตุ๊กตุ๊กลูก อืม ชอบซิ่งเลย